วัดระฆังสวยที่สุดในโลกผู้ชม นี่สมเด็จวัดระฆังคาบกุ ตามองค์พระ หาดูได้ยากผู้ชมพระสวยๆนี่เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธาน พระอุโบสถ วัดระฆังผู้ชม สมเด็จวัดระฆังผู้ชม หาดูได้ยากผู้ชม พระสวยๆแท้ๆสนใจติดต่อได้ สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งนี่สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธาน พระอุโบสถ วัดระฆัง โดยแท้จริง ไม่พายให้ท่านผู้ชมชมนี่ เนื้อหนักนุ่ม สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าภาพขยายนะท่านผู้ชม หาดูได้ยาก จบเพียงเท่านี้สวัสดี